เอ๋วัดในคุณอยู่กับช่อง TungSTP Production ครับยาฮูซึ่งเราก็อยู่กันในเกม แท็บเก็บบักตัวนุ่มนิ่มที่เราถังชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับ โยโฮซึ่งเราก็กลับมาเล่นตัวละครอาจารย์แดง กระตุกจิตกระชากใจนะครับโยฮู ซึ่งมีค้อนหอเนี่ยเป็นไง นี่ นั่นแหละ อาจารย์แดงครับ ฮะว่าไง ฮะว่าไง เฮ้ยมันมีหน่วยซิล3คนครับ ซึ่งอันแรกนะมันเป็นหน่วยซิลที่อยู่บนเรืออย่างเดียวแล้วมันก็ถือฟาร์มาสอันที่สองนะมันคือหน่วยซิลที่กระโดดลงน้ำแล้วมันมีปืนพกส่วนอันที่สามนะมันคือหน่วยซิลที่ว่ายน้ำขึ้นมาจากบกแล้วมันมี ปืน M60 ครับมันเป็นโจรแอบรับโลกขึ้นมาฮะจริงเหรอเดี๋ยวฉันไปจัดการให้โอเคครับฉันหลอกเล่นที่ยิงแล้วก็เป็นโจรทั้งหมดนั่นแหละอาฮ่ายิงผู้ตัวเอง เอา อาจารย์แดงตายแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอทหารพวกนั้นเอาออกไปมีแต่ชาวบ้านเฮ้ยพวกแกเป็นโจรเหรอโอ้ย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 ขอเตะหน่อยขอเตะหน่อยนี่จะเตะฉันเหรอนี่ค้อนทุบเตะทุบทุบ นี่เจ็บกระบาลไหมโอ้ย โอ้ยโอ้ยเตะ โอ้ยโอ้ยกระตุกจิตกระชากใจ กระตุกจิตกระชากใจ โอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันตีอัตโนมัติฮะ ตีแบบ infinity ด้วยว้าว เฮ้ยอาจารย์แดงตัวนี้มันตีแบบ infinity ทุกคนเราต้องจัดการมัน เรียกอาจารย์แดงว่าตัวเหรอวะเนี่ย นะคะมา ออกต่อยมันต่อยต่อย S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  ถามว่าสิ่งก็ไม่จบสักทีหรอก สิ่งต่อไปก็ต้องเจอกับซีซ่าป้าโดนซีซ่าฆ่าตาย อะไรวะ ต่อสู้กับนักล่าจระเข้ ถ้าคุณนักล่าจระเข้เฮ้ยฉันคิดจะทำอะไร โอ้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 อับอักอาเดทุบไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ซับไปไอ้คอนโทบุย ไอ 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 มันตาย ไม่ตายสักทีว่ะสงสัยมันต้องเจอกับตัวธรรมดามาก นั่นก็คือนักรบ ของอัศวินรักพิการ ก็คือนักรบอัศวินรักพิการ โอ้ยโดนทุบ ทำไมมันดูเหมือนไม่มี damage อะไรเลยวะเต้ ทุบ เลยกระตุกจิตกระชากใจ มันทำไม่มีพลังเหรอวะเต้ ลดไหม ยังไม่ลดว่ะ เฮ้ยมีมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งด้วย มุมมองบุคคลที่หนึ่ง โอเค จานแรงกีตาร์ยอดเอ้ย เอ้ยปิวดีปิวดีเฮ้ยดี มาเอ้ยปิวดีไปเดียว เอ้ย เอาเหรอ เอ้ยเอ้ยเอาเหรอเอาเหรอ อะไรวะอาจารย์แดงฆ่าคนไม่ได้งั้นแหละ What the fuck มาแล้ว ฮึบชึบ ฟึก เดี๋ยวเราเปลี่ยนอาวุธให้อาจารย์ดีกว่า ฮ่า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  ซึ่งตอนนี้ อาจารย์แดงก็อัปเกรดเวอร์ชันมาแล้วนะฮะฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็มาพร้อมเจอกับพวกโจรเนี่ยมันปลอมตัวเข้ามาในเมือง จัดการมันอุ้ยพุ่งเลย เอ้ยข้าพวกเข้าหัวหน้าเราเลย แฝกลูกกับแฟนฉันด้วย โอ้ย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 มันพุ่งเข้าไปแล้วมันก็ทิ่มเลย ท่านผู้ชม หายเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ กด V V V อ๋อกด C นี่หว่า ฮ่าฮ่า ต่อก็เป็นเรื่องจากการ หัวเงาในมือของเขามีเทนเนอร์หรือก็นะเขาเงาจะมือฉาบาฉาบาเช ใช่ระเบิดอันตราย บอกโอ้ยเพิ่มแป๊บเดียวก็ตายหมดแล้ว ถูกอาจารย์แดงฆ่าตาย ต้องเจอกับยมทูตไม่ใช่ยมทูตเป็นชาวนาที่เกี่ยวข้าว ว้าเอ๊ะฉันถูกค่ะสโลโมชั่น หนังรู้ไม่ทันขออีกรอบ เอ้ยเอาทำไมมีสองตัวอ๋อ พุ่งปังโอ้ย ไปเยี่ยมจอก ชึก โอ้ยปิวปิวปิวโอ้โหปิวไปนู่นเลย โคตรสุดยอดนะคะท่านผู้ชม โคตรสุดยอดเลยเวเดเกอร์โอ้โห ดีพอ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 ดีดี ข้าวขอไข่ซอสพะแนง นี่165ไม่ใช่156ตัว นะโอ้ยเหล็ก ไฟวีนบีไฟวีนบี เฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกโอ้โหระเบิดโอ้โห โอ้โหอาจารย์แดงตาย อาจารย์แดงตาย อาจารย์แดงตาย ทำไมอาจารย์แดงตายวะ น้องครับนะ อันนั้นพึ่งพิง สิงครับย่องดัง เรามาสู้กับทหารนายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้ได้วะสู้ได้วะเอ้ยโอ้โหโอ้โหเอาโล่ไว้ข้างหลัง อ๋อครับ ข้างหลังย้ายมาเจอกับเอเลี่ยนเอา เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยน ตัวนี้ จีด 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 ผ่าครึ่งตัวเลยจ้า เฮ้ยเอามันหายไปไหนอะอ๋อ จะโดนจิ้มเบื่อ บ๊ายบายเจ้าเจ้าเหมือนจะมาฝันดีฝันดี